กรงของมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่ค่ะ โอ้โห เยอะเลย สวัสดีค่ะวันนี้ริต้าจะมารีวิวริต้าได้หนูแฮมสเตอร์ใหม่นะคะตื่นเต้นมากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะนี่หนูแฮมสเตอร์ของเรานะคะอยู่ในกรงอยู่แม่จ๋าเอาลองเอาออกมาดูนะคะ
อ๋อเขากำลังเขากำลังอาบน้ำในทรายอยู่ค่ะ
ฉี่ น้ำเวลากินน้ำนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นที่มุดนะคะเขาก็จะ ชิดผนังแบบนี้นะคะเขาขนชิดผนังเราก็จะได้จับนะคะแล้วเขาก็จะลงมาตรงนี้นะคะอันนี้ก็เหมือนกันนะคะแบบเลยนะคะอันนี้จะเป็นแบบเครื่องเล่นให้แบบเด็กเล่นเวลาตอนที่คลอดนะคะตอนที่คลอดนะคะ อย่าเพิ่งจับที่ที่ลูกเขาคลอดนะคะเพราะว่าเขา เขาแบบตัวเขาแดงๆอยู่น่ารักน่ารักนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเขาตกใจแล้วเดี๋ยวเขาจำกินได้ค่ะแล้วเดี๋ยวแม่เขาก็จะกินลูกเขาค่ะ อืม นะคะมาดูสวนของบ้านกันเลยค่ะ ไปเลย
ตอนนี้แม่แตงโมกำลังท้องอยู่นะคะ เดี๋ยวเรารอดูกันว่าแม่แตงโมจะออกลูกมาทั้งหมดกี่ตัว
ใช่ค่ะ ส่วนผสมนะคะก็คืออันนี้นะคะเป็นอาหารของแมวนะคะ
ไม่ใช่ค่ะลูก อันนี้เป็นทรายค่ะทรายอาบน้ำค่ะ
ทรายทราย ทรายอาบน้ำนะคะก่อนที่เราจะซื้อเราต้องล้างก่อนนะคะนี่ ค่ะแล้วก็ก็จะมีแบบอันนี้ด้วย
ซังข้าวโพดค่ะ
ใช่ค่ะสั่ง
เอาไว้รองกรง
ใช่ลองก่อนนะคะแล้วก็ก็จะมี นี่ค่ะ
อันนี้เป็นขี้เลื่อย
ที่เรือค่ะแล้วก็ของเล่นนะคะที่ริต้าซื้อมานี่ มีเยอะเลยค่ะอันนี้ก็เป็นที่ออกกำลังกายเหมือนกันนะคะนี่ก็ก็ที่แบบนี้ค่ะติด ติดเนี่ยค่ะแต่อันนี้ก็ไม่น่าจะยืนได้นะคะอันนี้ก็ที่ออกกำลังกายเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็ที่ใส่ ที่ใส่อาหารค่ะอันนี้ก็ เหมือนกันค่ะสไลเดอร์ แล้วก็ที่มุดนะคะ แล้วก็อันนี้อะไรก็ไม่รู้นี่ แล้วก็ที่อ่าน
เอาไว้ต่อท่อค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็แล้วก็อันนี้ก็เป็นที่ที่แบบ ออกกำลังกายเหมือนกันนะคะให้แบบสัตว์ยืนอยู่ตรงนี้แล้วก็แล้วก็หมุนแล้วก็สัตว์ก็ให้วิ่งวิ่งวิ่งแบบนี้ค่ะก็หมุนแล้วก็ให้วางไว้ตรงนี้ก็หยุดก่อนแล้วก็ให้อุ้มเข้ามาวางไว้ตรงนี้แล้วก็หมุนหมุนหมุนค่ะแล้วก็แล้วก็สัตว์ก็จะต้องแล้วพอแล้วพอมันหยุดแบบนี้แล้วสัตว์ก็ต้องวิ่งต่อค่ะมันก็ต้องมันก็ก็จะไปเร็วแบบนี้นะคะกรงของมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่นี่ กรงของมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นรูปแบบนี้ค่ะ โอ้โห เลอะเลย นี่นะคะกรงของมัน วันนี้นะคะมันนั่งรถเยอะมากเลยค่ะมันนั่งแล้วก็มันก็เลยอยู่ในกรงแบบนี้ค่ะกรงแบบนี้ถ้าเราเปิดทิ้งไว้อะค่ะมันก็อาจออกจากออกจากกรงก็ได้ถ้าเราเปิดประตูทิ้งไว้นะคะของบ้านหลังนี้นะคะหรือบ้านหลังนี้นะคะมันก็อาจออกจาก ออกจาก กรงก็ได้แล้วเราก็อาจจะเขาก็อาจจะไปอยู่ในใต้โซฟาเพราะว่าโซฟามันที่แคบแบบนี้ค่ะเราก็เลย เราก็เลยต้อง แบบปิดประตูไว้เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไม่ได้เลี้ยงอีกต่อไปแบบเราต้องซื้อสัตว์มาใหม่แต่มันแพงโหมันแพงมากนะคะ
<chuckles>
ยังโอ้โหแกงทำเป็นแก
แกล้งแกล้ง อุ๊ย ตกใจ ตกใจ <chuckles>
เอามาเอามา
<chuckles> อ่ะพอแล้วพอแล้วอย่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาตกใจเดี๋ยวเขาตกใจ
เอาตรงนั้นนะ
อ่ะ เดี๋ยวตกใจ
อ่าสนุกใช่ไหมโอ้โหปีนใหญ่เลยเดี๋ยวพานก็พังหรอกค่ะ
โอเค
กลัวเหรอไม่ต้องกลัวหรอก อืม นี่นะคะส่วนของการเล่น